กว่าจะมาเป็นกะปิเสร็จแ m ้วเป็นเบลาชันเช้านี้วันเสาร์พวกเราออกเรือวปากเรตน้าากเตช้วนเกือตอเ้าวันาอมาวเสาืตชออ่นเาวารกือนาเกรชัเตักอวเล็อกๆรอยในทะัเลารเคอือลตเลชัารเวเสารากเลตเาราเาวสาาเ ลงลีหามันมุสาสุกาตุรงเกลาวมันชาริญะนำเคยมาล้างแล้วโรยด้วยเกลือบ w าวอุนดังมารีบาสุ kemudian ทับบุร a กันด g a n g ก r a m คุณแม่ช่วยเหลือมักเกลือสองวันแม่ชือหมักเกลืองวันแม่ช่วยเหลือหมักเกลือสองวันม่อมืง่อถมเวลาวนแมมงแม่ลอเล่งแมดชลมส บ่าวะเ e n นจมูร์มัตตาฮารีตามให้พอแหลกหมักมต่อห้าวันต i มบุ a h a n ั u นจ e ร d รินดัมลากีห้าวัเพึงเ่งแดดอีกครั้งเคยนั้นแห้งดีบาริจมูร s สัก l i ลากี u อ a n g ง t u sudah k e r i ล g วโมซาเรเรีรตามให้แหลกพลันโมซาจีปะตัมบุสัมไปหั่นจุร์ละอุดกลายเป็นกะปิ มาสิช่วยกัน Bertukar menjadi belacan mari kita tolongkan บรรจุเร็วพลันใส่ในกระปุบ Memasuki cepat segera Masukkan dalam balang เปิดร้านแสนสุขขายสนุกขายดี Buka kedai Beripu bahagia Jual seronok ok, Jual laris กัปิรานี้ขายดีมีกกำไร Belacan kita ini jual laris ada keuntungan. Lea kai beng pai, hai te tim. Lebih jual bagi sedekah, beri kamu boleh rasa. Nam jai prim prim, khob jai Musa. Penuh menyentuh mata hati, terima kasih Musa.